สวัสดีจ้า พ้อกันอีกแล้วกับเหมียวแม่ลูกสอง ชาแนล แล้วจ้านี่ หลังจากแฟนเราไปยกสะดุ้งมาได้มาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง โอ้ยอ่อนซ้อนเนาะพี่น้องนี่ ได้แล้วแลงอยู่พี่น้องเบิ่งปลาซิวปลาซิวอันหางแดงกับปลาหากกล้วยปลาหากกล้วยก็บ่หลายปานใดมีแต่ปลาซิวเบิ่งพี่น้องหมกใส่ผักอีตู่หอมๆเนาะพี่น้องเบิ่งเขาเจ้าพากันไปยกหลายหลาย ไปยกอั่นชั่วโมงเดียวก็ถือว่าโอเคเด้พี่น้องได้อั่นแล้วแลงอยู่ ดีกว่าไปซื้อเพิ่นกินอยู่พี่น้องนี่เราก็ประหยัดเงินไปนำอื้อเป็นตาหมกแซ่บ เตรียมของเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยพี่น้องนี่หมกใส่ผักอีตู่ใส่ลูกโดดตำตะไคร้ใส่อั่นบักพริกกำลังจะทำการหมกพี่น้อง อยากให้พี่น้องได้เบิ่งนำเบิ่งโลดอ่อนซ้อนปลาซิวพี่น้องเอ้ย ผู้เพิ่นยกเก่งเพิ่นก็ได้มาขาย เพิ่นก็ไปเบิดมื้อไปตั้งแต่เช้าแต่ว่าเจ้าของไปอั่นชั่วโมงเดียว ไปยกพอได้กินแลงพี่น้องเบิ่งโอ้ยนึ่งข้าวเหนียวร้อนร้อนเนาะพี่น้องกับหมกปลาซิวอะแล้วแลงแล้วล่ะ วิถีชาวนาวิถีการทำมาหากินของบ้านเราเนาะพี่น้องเบิ่งก็ส่ำนี้ล่ะจ้านี่วนเวียนอยู่กับเฮ็ดนาแล้วไปหาปูหาปลาล่ะพี่น้องจ้ะบัดทีนี้ก็สิทำการหมกแล้วพี่น้องก็สิขอลาพี่ลาน้องไปทำการหมกปลาซิว ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปเหมียวแม่ลูกสองนะจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า